เรื่องต่อไปสายต่อไปพ่อหมอเรืองอาคมของเดอะช็อค ท่านหนึ่งกับประสบการณ์ไม่ถึงสัปดาห์พี่พัด
ครับผม
เรื่องนี้เกิดที่บ้านพี่พัดแสดงว่ามีคนเดือดร้อน
<coughs> ครับผม ใช่ เดือดร้อนมากเลย
เป็นยังไงพี่เชิญเลยผมอยากฟัง
มัน คนที่เกิดเนี่ยสนิทมาก
ฮะ
ครับคือตัวผมเอง
อ้าว
<laughs> คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นต้องบอกก่อนนะออกตัวก่อนเลยนะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า น่ากลัวผีจ๋า
ฮะ
มันเป็นเรื่อง ความเชื่อเป็นเรื่องของตำนาน
ฮะ
แล้วก็ผมเนี่ย request อยากจะคุยกับป๋าโดยตรงเลยเพราะว่าถ้าคุยเรื่องพวกนี้ต้องคุยกับป๋า
เอาได้
นะครับ <coughs> ทีนี้
ฮะ
ผมจะเริ่มเรื่องเลยละกัน
ฮะ
ก็คือในช่วงเนี้ยป๋าผมเนี่ยได้มีการ ผมไปได้หนังกรองตะโพน
ว้าย
หนังกรองตะโพนแตกนะ
โอ้ยหนักเลย
ผมได้มาประมาณ20กว่าแผ่น
ฮะ
ทีนี้เสร็จคือผมเนี่ยช่วงนี้ผมจะทำบุญบ่อย โดยการที่ให้คนเนี่ย มาบางคนเขามาขอเช่าสีผึ้งเราไปอย่างเงี้ย
ฮะ
เขาไปใช้ได้ผลเขาก็มาเช่าเราก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อข้าวกล่องแจกคนยากไร้
ฮะ
ไปทำอย่างเงี้ยทีนี้เสร็จเนี่ย ก็มีคนเขาเห็น สมัยก่อนเนี่ยผมต้องการไอ้หนังกองตะโพนแตกเนี่ย
ฮะ
ต้องการมากเพราะว่ามันหายาก
ใช่
ถ้าเป็นหลวงพ่อครูบาอาจารย์หลายๆรูปหลายๆท่านก็จะเอามาทำเป็นวัตถุมงคล ในด้านของชื่อเสียง
ฮะ
เพราะเหมือนกับว่าตีจนตะพงตีจนกองแตกอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ดังเป็นกองแตกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ฮะ
ทีนี้เสร็จเนี่ย ผมก็สรรหามานานมากก็ไม่เคยได้เลย จนมาพักเนี้ยเหมือนกับว่ามี ลูกศิษย์หลายคน ก็ได้เอาหนัง กรองตะโพนแตกเนี่ย
ฮะ
มาให้ผม บอกว่าอาจารย์อาจารย์อยากจะไปทำบุญทำอะไรอาจารย์ก็ทำแล้วกันทำเป็นวัตถุมงคลแล้วกัน
ฮะ
ทีนี้พอเราก็ได้มาประมาณสัก20กว่าแผ่น20กว่า ก็พอมาถึงบ้านเนี่ยเราก็วางไว้ที่หิ้งครูแล้วก็ยกมือไหว้บอกท่านว่า ลูกจะเอามาทำบุญทำทานนะ
ฮะ
ขอให้ครูท่านช่วย เราก็ว่าอย่างนี้ แล้วพอหลังจากเอามาปุ๊บพอยกมือไหว้เสร็จเนี่ยผมก็ดูตามฤกษ์ตามยามแล้วเนี่ยผมก็ เอาหนังตะโพนเนี่ยลงมา
ฮะ
เพราะว่าเอาลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็เอามาเสร็จผมมันจะมีรอยแตกของกองนะครับป๋า
ฮะ
ผมก็เอากรรไกรเนี่ยตัด สอดเข้าไปแล้วตัดไปที่แผ่นหนัง
ฮะ
ซึ่งแผ่นหนังแผ่นนี้มันเป็นแผ่นที่บางที่สุด ในบรรดาหนังที่ส่งมา มันบางมากบางเหมือนกระดาษเลยป๋า
ฮะ
ผมก็เอากรรไกรอะสอดเข้าไปแล้วตัด พอตัดปุ๊บเนี่ย แค่กรรไกรกินเนื้อหนังไปนิดเดียวเองอะ
ฮะ
มันมีความรู้สึกเหมือนป่าเคยแบบขาศอกไปโดนกับ
ไฟช็อต
ขอบโต๊ะไฟช็อตอะ
ฮะฮะ
มันช็อต ที่มือเราเลยอะ
เออที่ปลายนิ้วที่จับกรรไกร
ไม่ช็อตมาทั้งแขนเลยนะมันช็อตปิ๊บมาอย่างนี้เลยนะ
เออๆเออ
แล้วกรรไกรหลุดมือนะป่ามือชาเลยนะ
ฮะ
ผมก็เฮ้ย เป็นอะไรอ่ะเราก็แบบรู้สึกไม่ดีแล้วเพราะว่าที่ผมจะตัดเนี่ยเพราะว่า ผมตั้งใจจะทำเป็นรูปหัวใจแล้วก็เอาว่าน108เนี่ยอุดทำเป็นเหมือนลักษณะวัตถุมงคลให้ติดตัวลูกศิษย์ไปติดตัวไง
ฮะ
ซึ่งเราก็ยกมือไหว้บอกท่านแล้วนะมันก็ช็อตแป๊บเลย แล้วมือเราชาเลยนะเราก็เลย
ฮะ
ไม่ตัด นะครับพอไม่ตัดปุ๊บภายในวันนั้นเลยป่ะ เกิดอาการคือ มีช่วง 6 โมงเย็นโพเพเนี่ย
ฮะ
ตัวผมร้อน ร้อนแล้วก็เป็นเหมือนเป็นไข้เลยมันไอแค่อย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วเพลีย เราก็เอ๊ะ กลัวจะเป็นโควิด
เออ
หรือว่าเป็นเพราะภูมิแพ้ เราก็ ยังไม่รู้นะเราก็เลยนอ
อืม อืม
นปุ๊บเนี่ยพอนอนไม่ได้ป่ะพอนอนมันเหมือนโดนกวนอ่ะ เหมือนคนมายืนมองเหมือนคนกวน แล้วมันจะไอเหมือนมีอะไรอยู่ในคอคันคอตลอดเวลาเลย
อืมอืม
เราก็แบบเป็นอยู่เนี้ยอยู่เป็นอาทิตย์นะป่ะเป็นอาทิตย์เลยอ่ะ จนมันมีคนเนี่ย นะครับ มานัดว่าอีก 2-3 วันเนี่ยเขาจะมาให้เราทำน้ำมนต์ถอนของให้
ฮะ
เหมือนเขาโดนของว่าอย่างนั้น
ฮะ
เราก็บอกว่าเราก็นัดวันมาทีนี้ วันนั้นเนี่ยพอหลังจากที่เราคุยกับคนคนนี้เสร็จเนี่ยกลางคืนเราก็นอน เรานอนเนี่ยป่าในความฝันนะ เราฝันเห็นเป็นเหมือนลักษณะของวงดนตรีไทย
ฮะ
วงใหญ่ กำลังเล่นดนตรีแล้วก็มีเหมือนเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ นั่งดู เป็นเหมือนท่านขุนอย่างนี้เลยนะ
อาๆ
ท่านนั่งดูแล้วก็เหมือนวงดนตรีนะเล่น เราก็เหมือนเรายืนมองนี่แหละ นะครับแล้ว ระหว่างที่ทุกคนกำลังเล่นดนตรีเนี่ยคนเนี่ยลักษณะแต่งโจงกระเบน
อืม
ผู้ชายเนี่ยจะไม่ใส่เสื้อ
ฮะ
นะครับนั่งเล่นเครื่องดนตรีต่างๆแต่จังหวะที่เรายืนมองอยู่เนี่ยมันจะมีตะโพนลูกหนึ่งซึ่งมีครูแก่ๆเป็นคนแก่ๆตีอยู่
อา
แล้วเสร็จเนี่ย เราก็มองไปว่าเสียงมันเพราะมาก แล้วก็มองไปเสร็จอยู่ๆเราเห็นเป็นลักษณะของผู้ชายป่ะ
ฮะ
ผู้ชายแก่ๆหลังค่อมๆแบบเหมือนคนแก่มากอ่ะ
ฮะ
เขายืนอยู่บนตะโพนนั้น
เออ
นึกออกมาคนตีตะโพนแต่มีคนแก่อีกคนอ่ะยืนอยู่บนตะโพน
เออ
ผมนี่ขาวเลยนะ
ฮะ
ยืนแล้วเขาก็แบบหันมามองทางผมแล้วเขาก็ชี้ผม
ฮะ
ชี้ผมแล้วเขาก็พูดประมาณว่า ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
อ้าว
ผมก็งง แล้วเหมือนกับเขาดุผมแล้วผมก็ตื่นสะดุ้งตื่น
ฮะ
พอสะดุ้งตื่นมามันไอเยอะมาก
ฮะ
ไอพอไปห้องน้ำเนี่ยคายเสลดมาเป็นเลือดเลยนะป่านะ
อืม
มันเจ็บคอแล้วมันไอมาเป็นเลือดเลยเราก็แบบเฮ้ยมันเป็นอะไรวะ
อืม
ทีนี้เสร็จเราก็กลับไปนอนต่อพอกลับไปนอนอีกทีหนึ่งทีเนี้ย กึ่งหลับกึ่งตื่น เห็นเป็นคนผู้ชาย ลักษณะกลางคน ผิวพรรณเนี่ยโอ้โหป๋ามสวยมาก ผิวพรรณผู้ชายนะแต่ผิวพรรณอย่างกับผู้หญิงเลยสวย ผิวแบบผ่องมากแล้วก็มายืนอยู่ที่ปลายเท้าเรา
อา
แต่ว่าจำได้เลยว่าเครื่องแต่งตัวเขาเนี่ยลักษณะเหมือน กษัตริย์เลย
ฮะ
แต่ว่าบนชฎาเนี่ยบนหัวเขาเนี่ยเป็นชฎาแต่ล้อมด้วยหนังเสือ
อา
ซึ่งผมก็รู้ทันทีเพราะว่าตามตำราที่เราศึกษามาว่าองค์เนี้ยก็คือพระประโคนทัพเทวา
ฮะ
ซึ่งจะสถิตอยู่ใน กองตะโพนเพราะว่าในวงดุริยางค์นาฏศิลป์เนี่ย จะถือว่าตะโพนเป็นเครื่องดนตรีครูใหญ่
ครับ
ไม่มีพ่อแก่ไหว้ให้ไหว้ตะโพน
ฮะ
ท่านมายืน แบบสง่ามากแล้วท่านก็บอกว่าเอ็งต้องธรณีสาร
อืม
ท่านพูดอย่างนี้นะเอ็งต้องธรณีสาร
ฮะ อืม
เสร็จแล้วผมก็ตื่นเลยพอตื่นเสร็จผมก็สงสัยว่าผมไปทำอะไรผิดวะ ไปต้องเมื่อไหร่ธรณีสารเนี่ย
อาๆ
ซึ่งที่ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าเป็นความรู้ด้วยนะอันนี้ถือว่าเป็นความรู้นะฮะไอการต้องธรณีสารเนี่ย
ฮะ
ทีนี้เสร็จเนี่ยผมก็ <coughs> หลังจากตื่นมาแล้วผมก็มานั่งนึกผมก็เปิดตำรา ทำน้ำมนต์ของผมเนี่ย
ฮะ
ก็เปิดมาอ่านในบทธรณีสารใหญ่นะ
ฮะ
มันก็จะมีบอกไว้เลยว่าทำเครื่องหนังทำจอหนังทำเหล็กขนันผีทำอะไรต่างๆเนี่ยแม้แต่ปั้นรูปภาพวาดรูปวาดอะไรในสมัยโบราณเนี่ย
ฮะ
จะต้องมีการทำน้ำมนต์ธรณีสารประพรมเสียก่อน
อืม
ต้องทำการทำน้ำมนต์ธรณีสารเนี่ยประพรมเสียก่อนเพื่อให้สิ่งนั้นบริสุทธิ์
มันสอดคล้องกับในความฝันที่
ใช่
บอกว่าไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง อืม
ทีนี้เสร็จผมก็เนี่ยตำราเนี่ยอยู่ข้างหน้าผมเลยเนี่ยซึ่งตำราก็จะเป็นภาษาโบราณนะครับ
ฮะ
เป็นบางช่วงผมจะอ่านให้ฟังนะครับก็อย่างเช่นว่า เธอจึงให้กูมาผ่านต้นไม้ใหญ่อันมีผีดังคกสีและกระเดื่องเนี่ยปั้นรูปเทวดาปั้นรูปภาพนานาอะไรต่างๆเนี่ย
ฮะ
ต่อกาฝังบีตายโหงต่อโลงแลโกดฝาศาลาหน้ามุกสีผุกไม้ไผ่อะไรพวกเนี้ย เขาจะมีบอกไว้หมดเลยในธรณีสารซึ่งมันมาตรงที่เครื่องดนตรี
อืม อืม
การทำเครื่องดนตรีทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าอาการเนี้ยที่เราเจอเนี่ยคือการต้องธรณีสาร
ฮะ
ทีนี้ คนที่นัดจะทำน้ำมนต์เนี่ยเขามา เราก็เลยว่าโอเคได้โอกาสเราก็ทำน้ำมนต์ธรณีสารเลย
ฮะ
ทำเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ลดให้เขาอาบให้เขาเสร็จช่วงที่เรากำลังทำน้ำมนต์เนี่ยป่ะ
ฮะ
เสียงคนพูดข้างหูเลยนะ
ฮะ
มึงต้องอาบ มึงต้องกิน เขาพูดอย่างนี้เนี่ยนะ
ฮะฮะ
เราก็พออาบน้ำมนต์ให้คนเสร็จปุ๊บคนกลับไปแล้วก็ตักอาบเลยยกมือไหว้ขอครูบาอาจารย์ว่า อะไรที่ลูกทำผิดพลาดพลั้งก็ขอขมา
ฮะ
แล้วก็ยกน้ำมนต์เนี่ย กินเสร็จปุ๊บพอกินปุ๊บอาการแรกที่เป็นเลยคือมันเพลียทันที
ฮะ ฮะ
มันเพลียง่วง ผมก็เลยนอน 6 โมงเย็นน่ะผมนอน
ฮะ
ตื่นมาที่ 3 ทุ่ม ป่าเชื่อไหมว่าอาการคันคออาการไอไม่มีเลย
ตัวร้อนหาย
หายหมดไม่มีอาการเลย อันนี้คือจากตัวผมเองเลยนะ
ฮะฮะ
ไม่มีเลยไม่มีอาการเหล่านั้นมันหายเป็นปลิดทิ้งเลยไม่รู้สึกว่าจะไม่สบายตัวอะไรพวกนี้ไม่มีเลยมันหายไปหมดเลย
ฮะ อา
อันนี้ผมก็เลยโทรไปหาลูกศิษย์คนที่เอาหนังมาให้
อา
ก็ถามว่าเฮ้ย หนังกองตะโพนเนี่ยกูถามจริงๆเหรอมึงไปเอามาจากไหนวะ ทำไมอาจารย์มีอะไร เดี๋ยวก็เล่าให้มันฟังเป็นอย่างนี้มันก็เลยไปถามเจ้าของ
ฮะ
หนังกองตะโพนเนี่ย คนที่เอามาให้เนี่ย เป็น ดุริยางค์นาฏศิลป์ในวัง
อ๋อ
แล้ว บังเอิญไอ้แผ่นที่ผมตัดเนี่ย เป็นแผ่นที่ ไม่ใช่หนังวัว ป่าคิดว่าเป็นหนังอะไรครับ
หนังคน
ใช่ครับ
อืม
เขาบอกว่าเป็นหนังของครูซึ่งสมัยก่อนแผ่นเนี้ยไม่ต่ำกว่า100 ปี
อา
ซึ่งเคยสั่งเสียไว้ว่าเมื่อท่านเสียแล้วให้เอาหนังท่านมาทำเป็นตะโพนครูใหญ่
โอ๊ยขนลุก
แล้วเอาไว้ข้างบนหิ้ง
อืม
แล้วปรากฏว่ามันแตกพอมันแตกด้วยความที่อันนี้เป็นความรู้นะครับว่า กองตะโพนเนี่ยเป็น ครูใหญ่ของเครื่องดนตรีทั้งปวง เรียกว่าถ้าเป็นตามหลักดนตรีก็คือเป็นเครื่องพยุงจังหวะ จะเล่นระนาดจะเล่นอะไรก็แต่ตะโพนจะเป็นตัวคุมจังหวะไว้อ่ะ
อา
ทีนี้ <coughs> พอมันแตกเนี่ยด้วยความที่เขาบอกว่าเชื่อกันว่าพระประโคนทัพเทวา ท่านจะสถิตอยู่ในหนังกองตะโพน
อา
เมื่อหนังกองแตกแล้วห้ามทิ้งครับ
เก็บไว้บูชา
จะต้องเก็บไว้บนหิ้งถูกต้อง
อา
จนกว่าจะผุกร่อนสลายไปตามกาลเวลาหรือมีผู้ที่มีวิชาอาคม บารมีถึงแล้วจึงจะมาเอาไปทำสิ่งต่างๆได้ที่เป็นมงคล เราก็กึ่งเชื่อไม่เชื่อเชื่อไม่เชื่อว่าไอ้ หนังนี่มันหนังคนหรือเปล่าเนี่ย
อาๆ
เขาก็บอกอาจารย์หยิบมาดูสิผมก็หยิบมาเทียบกับตะโพนอันอื่นนะป่า
ฮะ
อันอื่นน่ะประมาณหนานะหนาประมาณ3 มิล
อา
แต่อันเนี้ยหนาไม่ถึง1 มิลน่ะมันบางมากเหมือนกระดาษเลย
อาๆเดี๋ยวๆๆๆๆพี่พัด
ครับ ครับ
คือลักษณะการแตกเนี่ยต้องบอกคุณผู้ฟังก่อนนะ ตะโพนเนี่ยให้ถ้านึกถึงลูกกองทอมลูกหนึ่งข้างบนเป็นหนัง แต่ตะโพนเนี่ยเป็นสองด้านถูกไหม
ครับ ใหญ่ด้านเล็กด้านครับ
แล้วไอ้ที่ร้อยระหว่างหัวกับท้ายระหว่างนะเป็นหนัง ถูกไหม
อ่าใช่ไอ้ตรงที่ไว้ตีอะครับมันเป็นหนังแต่ถ้าเป็นโบราณจริงอะป่าที่ผมได้มันคือโบราณจริงนะ
อ่า อ่า อ่า
มันจะใช้หนังทั้งหมดแม้แต่การถักขอบ
ที่ ถักขอบขึ้นไปจนถึงหัวท้ายเป็นหนังเหมือนกัน
ก็เป็นหนัง เป็นหนังทั้งหมดเลยเขาเรียกว่าหนังระนาบเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกหนังอะไรสักอย่างเนี่ย
ถูกไหม อ่า ฮะ
ผมจำไม่ได้ละ
ไม่เป็นไรพี่พัด ทีนี้
นั่นแหละก็จะเป็นเกลียว
หนัง ของตะโพนลูกนี้ที่พี่พัดได้มาที่บอกว่าบางมากเนี่ย หนังที่ยึดระหว่างหัวท้ายเนี่ย ทั้งลูกเลยหรือเปล่าหรือว่า
ทั้งลูกเลย
ส่วนหนึ่งที่เป็นหนังมนุษย์
ทั้งลูกเลย
ทั้งลูกเลยเหรอ
ตรงหน้าใหญ่นะตรงหน้าใหญ่นะตรงหน้าใหญ่เขาอะ มันมีหน้าใหญ่กับหน้าเล็ก
อ่า
หน้าใหญ่เนี่ยบางมากส่วนหน้าเล็กกับหนาประมาณ3 มิล
แต่ตัวที่ยึดระหว่างหน้าใหญ่กับหน้าเล็กเนี่ยไม่ใช่ถูกไหมเป็นหนังปกติ หรือ
ตาเห็นที่เอาไว้ตีไหมหน้าที่ไว้ตีเลย
เห็น
อันนั้นเป็นหนังมนุษย์
ด้านหนึ่งเป็นหนังมนุษย์หน้าใหญ่ถูกไหม
ใช่
อ่า
หน้าเล็กเป็นหนังวัว
โอเคโอเคโอเค
เพราะมันมีความหนามาก
โอเค
ทีนี้เสร็จ พอเขาอธิบายเสร็จแล้วก็หยิบมาดู เขาบอกอาจารย์ลองดูที่ขอบหนังด้านใน คือจริงๆถ้าตอนนี้เปิดกล้องได้ผมจะให้ดูเลย คือมันเป็นอักขระสีแดงป๋า
กูว่าแล้วโอ้ขอไปกูว่าแล้วเชียวต้องมีลายยันต์
มาดูตอนนี้ก็ได้หรือเดี๋ยวจะถ่ายส่งไปให้ดูมันเป็นอักขระสีแดง
ปะ ป๋าเห็นในเฟซละเห็นคลิปวิดีโอ
ไม่มันจะมีไอคลิปวิดีโออันนั้นอ่ะมันไม่ใช่หนังมนุษย์นั่นเป็นหนังวัว แผ่นเนี้ยมันตอกไม่ได้มันบางมาก
อ่า
มันจะเป็นอักขระสีแดงรอบขอบหนังเลย
อ๋อ
หน้าใหญ่นะหน้าเล็กไม่มี
ฮะ
เขาบอกว่าเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาไปขอจากทวดมาเขาบอกว่าเนี่ยเป็นครูใหญ่ซึ่งมันแตกแล้วเขาหยิบมาให้
อืม อืม
เขาเหมือนสั่งเสียไว้ว่าถ้าเกิดเขาเสียให้เขาอ่ะ ให้เอาหนังเขามาทำตะโพนเพื่อเป็นครูบูชาเป็นครูพ่อแก่
ฮะ
ประมาณนั้น พอเราเอามาทำเราไม่รู้ไงฮะเพราะหนังชิ้นอื่นเราไม่เป็นไรเลย
ไม่
แต่ชิ้นเนี้ยเป็นเลย
ซึ่งตามหลักคือพี่พัดต้องรดน้ำมนต์ธรณีสารก่อน
ถูก แต่ทีนี้เราคิดว่าเดี๋ยววันที่จะทำของเสร็จอุดของเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยทำทีเดียว
ฮะ
ก็คือยกมือไหว้บอกครูบาอาจารย์แล้วทำเลย ดันมาเจอหนังแผ่นนี้ซะก่อน ก็เลยต้องขึ้นใบทรงใบสีให้แล้วถึงจะทำ
ฮะ ฮะ
ก็จนตอนเนี้ยก็ไม่มีอาการต่างๆแล้วก็พอขึ้นใบสีแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
อืม
ผมจะพูดถึงความเชื่อนะครับป่าว่า
ฮะฮะ
ตะโพนเนี่ยมี ตะโพนแตกเนี่ยมีอิทธิฤทธิอิทธิคุณอย่างไรนะ มอบไว้เป็นความรู้กันนะครับ ก็คือว่าในสมัยก่อนนะครับป่าลิเก อะไรต่างๆลำตัดอะไรต่างๆก็จะมีการตีตะโพนใช่ไหมครับ
ฮะฮะ
เวลาลิเกจะออกไปเล่นเนี่ยเขาจะเสกแป้งผัดหน้า นะใช้อิติปรเมตตาติงสาอิติสัพพัญญุมาคตาอิติโพธิมนุษย์ปโตสีอิติโสจเตนะโม
ฮะ
หรือว่าปิโยเทวามนุษย์สานางดอกไม้สวรรค์ก็แล้วแต่ แล้วไปทาที่หน้าหนังตะโพนน่ะ แล้วก็อธิษฐานว่าหนังตะโพนด้านเพียงใด ขอให้หน้าข้าพเจ้าด้านเพียงนั้น หนังตะโพนมีพระประโคนทัพเทวาสถิตอยู่พระประโคนทัพเทวามีความงามเพียงใดขอให้ข้าพเจ้ามีความงามเพียงนั้น จึงเอาแป้งนั้นมาผัดหน้า
อา
ที่บอกว่าหน้าด้านเพราะอะไร เป็นนักแสดงอ่ะ ถ้าหน้าด้านคือมันตีบทแตกป่านึกออกไหม
ฮะ
คนมันก็จะชอบ
ฮะ
เขาบอกว่าในสมัยก่อนแม่ยกติดลิเกเนี่ยติดหมดบ้านเป็นหลังๆรถเป็นคันๆก็เพราะ แป้งหนังกองพระประโคนทัพเทวา
ฮะ
เป็นอำนาจของพ่อแก่หรือพระประโคนทัพเทวา เนี่ย ก็เป็นครูที่สถิตอยู่ในนั้นซึ่งถ้าตามหลักของศาสนาตามพระไตรปิฎกเนี่ยกล่าวว่าพระประโคนทัพเทวาเป็นเทพกึ่งฤาษี
อืม
รูปงามหนุ่มแต่ว่าจะใส่ชฎาล้อมชฎานะชฎาแหลมแต่ว่าจะล้อมด้วยหนังเสือ
แล้วหนังฮะ
แต่ถ้าเป็นเทพธรรมดาธรรมดาจะเป็นล้อมเป็นทองเป็นอะไรขึ้นไปใช่ไหมฮะถ้าเป็นฤาษีจะเป็นล้อมพอกเป็นหนังเสือไปเลย
ฮะ ฮะ
แต่นี่เป็นชฎาแต่จะมีหนังเสือล้อม
ฮะ
และเชื่อว่าเป็นผู้ที่จดท่าไล่ลำศิวานาตลาดของพระศิวะ
ฮะ
และเชื่อว่าเป็นผู้ตีกลองถวายสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อครั้งเสด็จขึ้นดาวดึงส์และลงดาวดึงส์
อืม
จึงถือว่าเป็นครูใหญ่แห่งดนตรีไทย
ฮะ
ที่สถิตอยู่ใน กอง
ฮะ
ตะโพน
อืม
ถ้าสายพ่อแก่เขาจะต้องมีวางกองตะโพนหน้าพ่อแก่
ฮะ
เป็นอย่างนั้น
คือเขาไม่มาทำเครื่องรางของขลังเนี่ยคุณผู้ฟังส่วนใหญ่ก็จะไปทำเศียรฤาษีเศียรพ่อครูเศียรพ่อแก่
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
ซึ่งป๋านึกออกแล้ว เคยมีเหมือนพี่พัดหมอผีเนี่ยแต่น่าจะเป็นรุ่นพี่ของพี่พัดหมอผี
ครับ
แกไปได้เศียรพ่อแก่ มาแล้วเศียรพ่อแก่เนี้ย มีลายสักยันต์ติดที่หนัง
ใช่เขาจะคือต้องบอกว่าในดนตรีไทยเนี่ยถ้าเราศึกษาจริงๆครูเก่าๆเขาจะบอกเลยนะว่า บางทีจะใช้หนังมนุษย์ที่เป็นครูดนตรีที่เสียชีวิตเอามาทำ
ใช่ อา
เพราะเขาถือว่าเป็นครูใหญ่
แล้วใครก็ครอบครองไม่ได้
แล้วหนัง ไม่ได้คือแรงมาก
อา ใช่
เพราะว่าเสียงอย่างตอนเนี้ยผมตัดแล้วใช่ไหมครับป๋าเดี๋ยวหลังจากเล่าจบเนี่ยผมจะถ่ายรูปให้ดูแล้วก็เดี๋ยวเผื่อป๋าจะได้ขึ้นให้กับ ผู้ชมทางบ้านชม
ฮะ
นะผมยังตัดแล้วมันขาดหมดแล้วผมยังพอผมก็ไม่รู้จะไปทำอะไรใช่ไหมป๋า
อืมๆ
ผมนอนอ่ะแกมาบอกข้างหูเลยนะ
ฮะ
มึงเอาไปบดแล้วปั้นกูเป็นเศียรพ่อแก่
อา
แกบอกอย่างนี้เลยนะ
หมายถึงหนังชิ้นที่เป็น
ส่วนที่เหลือ
หน้าใหญ่นะอาโอเคๆหลังจากที่ทำเครื่องโอเค
ทั้งหมดเลย
แล้วบดแล้วไปทำเศียรพ่อแก่จะได้สักกี่องค์องค์เดียวเลย
ทีนี้ คือผมจะทำเป็นเศียรสำหรับครอบเลยหรืออาจจะมีเล็กๆน้อยๆแต่ตอนนี้ที่ผมทำเนี่ยผมตอกมาเป็นรูปหัวใจป๋า
อาเห็นแล้ว
แล้วก็ใส่ลักษณะว่าน108ข้างหลังแล้วก็เขียนยันข้างหน้าเนี่ยเป็นณลือชา
อา ฮะ
เพื่อที่ว่าคนที่เอาไปใช้ติดเปิดไปทำงานมันจะได้แบบมีชื่อมีเสียงทำอะไรก็ค้าขายก็เป็นที่รู้จักไอ้คนทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ย
อาๆ
ซึ่งถามว่ามันก็แปลกอยู่ที่ว่าอยู่ๆก็มีคนจีนมาเหมาของผมผมบอกว่าผมจะให้คนไทยเขาบอกเขาขอเหมาหมด
อา
ผมก็ไม่ให้ผมก็บอกว่าให้คนไทยก่อน
แล้วทำไมไม่ถึงป๋า
ตอนนี้ มีป่าจะเอาเดี๋ยวผมจัดให้
อืม
เดี๋ยวทำพิเศษให้เลยเอาชิ้นที่เป็นหนังอันนี้เลยป่าไปดู แล้วมันจะมีความแปลกคือรูขุมขนป่า รูขุมขนของหนังวัวนะมันจะสากแต่ไอ้ผืนเนี้ยมันจะเล็กแล้วมันจะเนียนมาก
อา เดี๋ยว ป๋ามาแล้วป๋าต้องทำอะไรเปล่าวะ
คงจะคือเอาไปก็ไหว้บอกครับเพราะเหมือนเขาเป็นพ่อแก่เป็นครูอะครับป๋าไม่มีอะไร
ป๋าไว้หิ้งพระนะ
คือห้อยติดตัวได้ป๋าหนังคลองพระประโคนทัพเนี่ย
อืมๆครับ
คุ้มครองดีนะ ชื่อเสียงดีนะ
อา
เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นทีนี้อีกเรื่องนึงเรื่องของธรณีสาร
ครับ อาๆ
ผมจะบอกทุกคนว่ามันอาจจะดูเป็นของที่ดูไกลตัว
ครับ
แต่ถ้าเราดูใกล้ๆผมจะบอกให้เลยนะว่าทุกคนมีสิทธิ์โดน คือ นั่งร่วมอาสน์พระสงฆ์ เคยไหม
คือโดย
ไปที่วัดแล้วไปนั่ง
อาสนะพระ คือพูดง่ายๆคุณผู้ฟังว่าการต้องธรณีสารเนี่ยคือ ทำผิด เกี่ยวกับเรื่องของจารีตความเชื่อไสยเวททั้งหลายทั้งปวงไปผิดเรื่องนั้นซึ่งหลายคนเป็นแล้วก็ไม่รู้ตัวหรอกว่าเป็น
จารีต ไม่รู้ตัวคือจะทำอะไรอ่ะจะแบบ
ครับ
ทำอะไรไม่ขึ้นทำอะไรติดติดขัดๆเลยนะ
อา อา
ส่วนผมเนี่ยโดนเรื่องของสุขภาพเช่นนั่งร่วมอาสน์พระสงฆ์
ครับ
หรือว่าตาเห็นเวลาเราเดินเข้าโบสถ์ไหมครับแล้วจะมีข้างหน้าธรณีประตูครับ
ครับ เหยียบ
เหยียบธรณีประตูเรียกว่าข่มธรณี
อา อา
อันนี้ต้องธรณีสาร
ครับ
หรือว่ามีเนี่ยถ้าตามตำราเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เช่น ถ้าเป็นโบราณนะ
ครับ
ข้าวสารแช่น้ำงอกขึ้นเป็นใบตะไคร้ออกดอกเห็ดงอกเตาไฟ สิงสัตว์ขึ้นไปไข่บนฟูกบนหมอน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีบอกไว้หมดในนี้เลย
ครับ
ซึ่งเราต้องมาอ่านองค์การแล้วก็ทำน้ำมนต์ล้างน้ำมนต์ถอน
ครับ ก็คือ
พึ่งต่อจากจับดวงลังอะไรเงี้ย
น้ำมนต์เรียกว่าน้ำมนต์ธรณีสารเอาไว้สำหรับถอน
ถูกต้อง
อา
ถูกต้อง
นะครับ โอเค
นี่ก็คือเป็นสิ่งที่คนทั่วไปหลายๆคนเนี่ยเป็นกันแล้วไม่รู้ตัวบางทีก็มีโอกาสนะครับอาบได้
ครับเพราะว่าถ้าเกิ ดคนไม่เรียนคนไม่รู้ซึ่งโทษต่างๆเหล่านี้ที่ไปผิดธรรมเนียมแบบเนี้ย
ครับ ครับ
สำหรับคนธรรมดาทั่วไปก็อาจจะไม่รุนแรงนะคุณผู้ฟังแต่ว่าถ้าคนที่เรียนไสยเวทเรียนอย่างหมอพิพัฒน์เนี่ยก็จะหนัก
ครับ
ถ้าไปต้องธรณีสารก็จะหนักกว่าคนปกติในฐานะที่รู้
ใช่ ใช่
ก็จะหนักกว่าปกตินะฮะ
ครับผม
ซึ่ง ใครสนใจเนี่ยลองไปค้นดูได้เพราะเรื่องนี้เป็นความเชื่อล้วนๆบางคนอาจจะไม่เชื่อ
ใช่
นะฮะ
คือมันจะบอกว่ามันเป็นเหมือนจารีตแล้วก็วัฒนธรรมครับป่าว่า
อา
สมัยก่อนไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะสร้างบ้านลงเสาเอกเสาโทตีมีด
อา
จะวาดรูปปั้นรูป คุณก็จะต้องทำน้ำมนต์ธรณีสารหรือถ้าเป็นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันเช่น
ฮะ
ปลูกบ้านทับจอมปลวก
อา
ปลูกบ้านทับบ่อน้ำนี่เมื่อวานผมดูข่าวเมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อวานที่ว่าตื่นเช้ามาแล้วอยู่ๆเดินลงไปแล้วขาตกไปในหลุมใต้บ้านตัวเองอ่ะ
อา
พอไม้ไผ่ไปจิ้มอ่ะ3 เมตรอ่ะป๋าเป็นน้ำหมดเลยอ่ะใต้บ้านอ่ะ
อ๋อ
คือเหมือนปลูกบ้านทับบ่อไว้เป็น100 ปีแล้วอ่ะ
อ๋อ
แล้วมันเพิ่งจะกินเนี่ยป๋าลอง search ดูได้เลยตอนเนี้ยที่คือเขาเดินลงมาจากบ้านแล้วเขาเดินไปใต้บ้านเป็นบ้านยกพื้นสูง
อา
อยู่ๆขาร่วงลงไปเลย
เออ
เขาก็แบบเอาไม้ไผ่มาจิ้ม3 เมตรนะป๋า
เออ
แต่คือโบราณเขาก็จะมีบอกว่ามึงจะต้องแก้อย่างนั้นแก้อย่างนี้นะหรือว่านั่งร่วมอาสน์พระสงฆ์ อาสนะพระเอามาปูนั่งหรือว่า
อา
ข้ามหัวผู้ใหญ่ในต้องธรณีสาร
อา อา
หรือว่าผู้ใหญ่นอนอยู่เดินข้ามไม่ก้มในต้องธรณีสาร
อา
อะไรประมาณนี้คือมันจะเป็นเหมือนกับจารีตโบราณที่ปฏิบัติกันมา
ครับ
ถึงจะไม่ใช่เรื่องของความเชื่อแต่ก็เป็นเรื่องของความเคารพนบนอบ
อา
ประมาณนั้นเลย
ฮะ อา
นี่เป็นอย่างนี้
อันนี้ก็เป็นความรู้
ครับผม
ที่ผูกพันอยู่กับวิถีความเชื่อต่างๆของเรานะพี่พัดโอเคโอเค
ครับผม ครับผมครับผม ครับเดี๋ยววันหน้าเนี่ยผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ ผีกะผีกระสือ ที่ผมเพิ่งได้รับฟังเมื่อสักครู่เนี่ยซึ่งลูกศิษย์เนี่ยเพิ่งจะกลับไป
ฮะ
แล้วเขาเล่าให้ฟังว่าญาติเขาเป็น
เป็นกระสือเหรอ
ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผมเป็นกระสือกับเป็นผีกะครับซึ่งเป็นความเชื่อทางภาคเหนือซึ่ง
อา
ผมศึกษามาก็ยังไม่เคยได้ยินแบบนี้แต่ว่า ฟังแล้วมันมีเค้าโครงความเป็นจริง
อาๆๆได้
เมื่อสักครู่นี้เองเพิ่งจะกลับไปเมื่อกี้เอง
ได้เดี๋ยวรอบหน้าว่ากัน
นะครับ
โอ้สนุกสนุกขอบคุณมากพี่พัดขอบคุณมากสาระความรู้
ได้ครับป่า ครับต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องผีจ๋านะ
ฮะ
มันเป็นเรื่องของครูเป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องของความรู้ที่อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าบางทีบางอย่างเราทำแล้วไปต้องสิ่งเหล่านี้
อืม ฮะ
ก็ครับไปขอขมาขออะไรบ้างอะไรเงี้ยขอขมาพ่อแม่ขอขมาผู้ใหญ่ขอขมาสิ่งนู้นสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ฮะ ฮะ
ประมาณนั้นครับ
ครับผมขอบคุณพี่พัดจ้ะ
ครับผม ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ